สวัสดีครับ หากทุกท่านเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือน ข่าวสาร และเรื่องราวดีๆ กับทางช่องของเราด้วยนะครับ สะพรึง หลวงปู่สังวาล เขมโก เผยคำทำนายเตือนภัยพิบัติครั้งใหญ่ในไทย สุดสะพรึงกับคำทำนายเตือนเหตุการณ์ล่วงหน้าของหลวงปู่สังวาล เขมโก แห่งวัดทุ่งสามัคคีธรรม จังหวัดสุพรรณบุรีว่าจะมีเรื่องที่ต้องระวังเกี่ยวกับภัยพิบัติที่จะเกิดขึ้นในประเทศไทย ซึ่งคำทำนายได้บอกเล่าผ่านหลวงพ่อสนอง เจ้าอาวาสวัดสังฆทานจังหวัดนนทบุรี ซึ่งเป็นพระลูกศิษย์ไว้ มีรายละเอียดดังนี้ ไม่ช้าพวกเราก็ตายแล้ว แต่โลกนี้จะเดือดร้อน แต่ถ้าเราอยู่ถึงก็จะเห็นภัยสามอย่าง หนึ่ง น้ำจะท่วมภาคใต้ ฝั่งตะวันตกตายกันเยอะ เป็นครั้งที่หนึ่ง แต่ก็ตายไม่มากเท่ากับน้ำท่วมกรุงเทพ กรุงเทพนี่น่ะ น้ำท่วมมาก ท่วมตึกสี่ชั้นเลย ให้เตรียมน้ำมันรถไว้ให้ดีนะ เตรียมรถให้ดี อย่าใช้รถเก่านะ ถ้าน้ำท่วมกรุงเทพ ฝนจะตกเจ็ดวันเจ็ดคืน ฟ้าจะมืดหมด ไม่มีแสงอาทิตย์ แสงตะวัน และไฟดับหมด เงินจะไม่มีค่า ไม่มีความหมาย เอาข้าวตากไว้จะดีกว่า ตอนเจ็ดวันเจ็ดคืน สอง ท่านบอกหลวงพ่อสนองที่วัดอีกครั้งว่า เวลาฝนตกเจ็ดวันเจ็ดคืน ถ้าน้ำท่วมมาถึงชลบุรี กวยได้เลยนะ ไปสระบุรี ไปเขาใหญ่จะไม่ตาย คลื่นยักษ์ เมื่อมาถึงชลบุรี ท่วมภูเขาเลย ท่วมไปจนถึงวัดทุ่งสามัคคีธรรม วัดทุ่งนี่น่ะ เรานั่งพื้น น้ำเปียกหัวเรือเลยนะ น้ำไปสุดนครสวรรค์ เราบวชมานาน เชื่อเราสิ สาม จะเกิดสงครามพระ สงครามพระไฟจะลุก ทุกหย่อมหญ้าเลยนะ สงครามพระจะเกิด เชื่อเราไหม เราทำกรรมฐานมานาน มันเป็นกรรมของคนไทย วัดทุ่งก็เหมือนกับวัดหลวงพ่อสำเภาที่ลพบุรีน่ะ เมื่อตอนหลวงพ่อเภาอยู่นี่เจริญมาก คนกรุงเทพขึ้นมาอุดมสมบูรณ์มาก ทุกวันนี้วัดเงียบเลย อยู่ที่ลพบุรีน่ะ เราอยากจะพาพวกลูกศิษย์ไปดูตอนที่หลวงพ่อสังวาลอยู่อุดมสมบูรณ์ เราอยากจะพาไปดู มันจะได้รู้ว่า สิ้นเราแล้วเนี่ย สุนัขก็อดข้าว ท่านพูดไว้นะ หลวงปู่สังวาลพูดเรื่องของอนาคตให้ฟังต่อไป ว่าให้เตรียมตัวไว้ ซึ่งหลวงพ่อสนองเคยเปิดเผยว่า พอไม่นานน้ำก็ท่วมภาคใต้ จนเกิดสึนามิ แล้วก็มีคนตายเยอะ ตอนนี้น่ะ เหลือเพียงแค่สองเรื่องคือศึกพระกับน้ำท่วมกรุงเทพ ที่คนจะตายเยอะ ท่านเตือนให้ระวัง ไม่ต้องการให้ตื่นตระหนก ซึ่งคำทำนายนั้นสอดคล้องกับคำทำนายของปู่อินตาทิพย์แห่งเขาตำแย อำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมา หลวงพ่อสนองได้ละสังขารด้วยอาการสงบด้วยโรคไตวาย และโรคหัวใจ คืนวันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ในระหว่างกำลังจำพรรษาอยู่ ศูนย์ปฏิบัติธรรม สวนธรรมกิจสุนทร ตำบลปากน้ำ อำเภอเดิมบางนางบวช จังหวัดสุพรรณบุรี สิริรวมอายุได้ หกสิบแปด ปี พรรษา สี่สิบแปด คำทำนายจากสินแสภานุวัฒน์พันวิชาติกุล ทำนายเกี่ยวกับดวงเมืองไว้ดังนี้ มีรัฐประหารหรือไม่ สินแสตอบว่ายังไม่รู้ เพราะยังไม่ถึงเวลาตอนนั้น รู้แค่ว่าตอนนั้นมีเรื่องหนักๆเกิดขึ้น ในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ดวงเมือง หกเจ็ด มังกรอาละวาด ดวงเมืองปีนี้อาจารย์บอกว่าเป็นปีกระต่าย ปีแห่งการประนีประนอม ปีแห่งมะโรงเป็นธาตุไม้ เศรษฐกิจพอไปได้ แต่จะวุ่นวาย มังกรอาละวาด พรรคก้าวไกลจะอาละวาดไหมล่ะ มันต้องมีเรื่องพวกนี้ขึ้นมา แต่ใครจะทำหรือไม่ ผมไม่รู้ บางเรื่องเราก็ไม่รู้ จริงๆ พรรคก้าวไกลมาเป็นฝ่ายค้าน อาจารย์มองว่าเป็นเรื่องดีนะ เพราะเขาเป็นคนหนุ่ม ไม่สนหน้าอินหน้าพรหม ตรวจสอบไม่ว่าใครจะเป็นพรรคพวกใคร ทำให้พวกทุจริตกับบ้านเมืองกลัวแล้ว ยิ่งลักษณ์ชินวัตร ท่านเกิดปีมะแม เดือนมะเมีย วันมะโรง พื้นฐานชะตาเป็นแพะรับบาป สุดท้ายตัวเองต้องมารับกรรม รับปัญหาแทนคนอื่น อายุอยู่ในขั้น ห้าสิบหก ขึ้น ห้าสิบเจ็ด อยู่ในช่วงดวงดีอยู่ ไม่มีปัญหาอะไร ปีนี้เป็นปีสมพงษ์ดี ดีไม่ดีนะ อาจจะกลับไทยอีกคนก็ได้ เพราะช่วงนี้ดวงดี ประวิตรวงษ์สุวรรณ ท่านเป็นคนใจดี ฉลาด และจำได้แม่น แต่ปีนี้ท่านอายุ เจ็ดสิบเก้า ปี ถือว่าเข้าเคราะห์ และเป็นปีชงด้วย ประยุทธ์จันทร์โอชา ท่านอายุ หกสิบเก้า ย่าง เจ็ดสิบ ปี เป็นปีมะเมีย ท่านพ้นเคราะห์ตั้งแต่กรกฎาคม ประกาศวางมือแล้ว ลงจากตำแหน่งอย่างสวยงาม ไม่แน่ว่าชาติต้องการก็อาจจะต้องกลับมาอีกที ย้อนคำทำนายโหรฟองสนาน ฟันฉับ รัฐบาลชุดใหม่ พูดถึงฝ่ายค้าน ยิ่งขนลุก ไทยนิวส์ได้สัมภาษณ์โหรฟองสนานจามรจันทร์ ถึงการจัดตั้งรัฐบาลชุดใหม่ เคยพูดถึงนายกคนใหม่ว่าจะเป็นหน้าใหม่หรือหน้าเก่า ทั้งนี้โหรฟองสนานยังเคยทำนายในเรื่องของฝ่ายค้านเอาไว้ด้วย ซึ่งฟังคำทำนายแล้วทำเอาขนลุกกันเลยทีเดียว โดยโหรฟองสนานเผยว่าตอนนี้บ้านเมืองเรายังไปได้ แต่การเมืองค่อนข้างจะยุ่งเหยิงพอสมควร มีอารมณ์กันเยอะมาก เรื่องของการเมืองกระทบอารมณ์กันมาก อาจจะมีการใช้อารมณ์ มีเรื่องวุ่นวายกัน เช่นการประท้วงกัน แต่ในที่สุดเขาก็จะหาทางกันได้เอง ในการที่จะจัดตั้งรัฐบาล จัดตั้งฝ่ายค้าน รอดูนิดหนึ่ง เพราะตอนนี้จิตใจคนไทยจากดวงเมืองเขาเรียกตนุเศษ โดนกระแทกกระทบมาก เดี๋ยวมันจะมีลีลาของการคลี่คลาย เริ่มประมาณ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไป ช็อตที่สอง จะเป็น ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไป แล้วเข้าสู่ปีที่ดีของเมืองมากๆมากๆ ที่ต้องจับตาคือ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันเกิดเมือง ถึงวันเกิดเมืองปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หนึ่งปีที่เมืองเราโอกาสทองต้องรีบทำ ปีนี้ไม่ว่าจะเป็นอย่างไร เพราะดาวใหญ่ให้คุณหมด ดาวร้ายหลบมุม ดาวประจำชีพ เมืองเป็นสี ตกภูมิสุข โอกาสทองของพวกเรา หมอปลายดูดวง เดือนกันยายน ปีนักษัตรไหน ดวงดีสุด ปีไหนต้องระวังเช็คด่วน หมอปลายพรายกระซิบ ดูดวงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก แบบปีนักษัตร เช็คด่วน ดวงดี ดวงปัง มีเงินเก็บเป็นกอบเป็นกำ หรือใครเกิดปีอะไร ต้องเตือนในเรื่องของอุบัติเหตุ ดวงใครเป็นยังไง ไปเช็คกันเลย ปีนักษัตรไหน ดวงดีที่สุด ปีชวด จะมีเรื่องของความรักทางไกล ค่อนข้างที่จะมั่นคง เจอคนที่ใช้ได้เลย ถ้าไม่ใช่ความรักก็จะได้งานที่ดี และมีคนคอยสนับสนุนให้มีการพัฒนาให้ชีวิตดีขึ้น จะนำเงินทองสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต วิธีการเสริมดวงไหว้พระธาตุประจำวันเกิด สวดทั้งหมด สิบสอง จบ แล้วขอพรตามใจต้องการ ปีมะโรง เรื่องของความรักในเดือนนี้จะชัดเจน ใครที่อยากมีครอบครัว ใครที่อยากมีลูกจะมีดั่งหวัง แต่ถ้าใครไม่ได้สนใจความรัก จะได้ดีในเรื่องของการงานที่เกี่ยวกับการเดินทางไกล ได้คนคอยช่วยเหลือ มีเงินเป็นกอบเป็นกำ ได้เงินได้ทองมากขึ้น วิธีการเสริมดวง ไหว้พระศิวะกับพระอินทร์ ดึงดูดโชคลาภความรัก ปีมะแม จะมีของใหม่ของที่ถูกใจเข้ามา สิ่งที่อยากได้มานาน เริ่มเห็นรูปเห็นร่างแล้ว แนะนำให้เลือกซื้อของอย่างมีสติ เพราะอาจจะสร้างหนี้ก้อนโตได้ ต้องระวังตัวเองด้วย ดูเงินในกระเป๋าก่อนตัดสินใจซื้ออะไร ความโชคดี เรื่องของครอบครัว พ่อแม่พี่น้องจะกลับมารวมตัวกัน และเข้าใจกันและกันมากขึ้น มีความสุขมากขึ้น วิธีการเสริมดวงให้ตักบาตร เอาข้าวใส่บาตรพระ เน้นข้าวสวยเรียงเม็ด และของที่รสชาติไม่เผ็ด กรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวร จะเสริมในเรื่องของสุขภาพ ปีกุล จะได้เดินทางด้วยของใหม่ จะมีความสุขสมหวังมั่นคง คนที่มีคู่หรือกำลังคุยกันอยู่ ความสัมพันธ์จะชัดเจนขึ้น รู้สึกได้ถึงความรัก ความห่วงใยจากอีกฝ่ายหนึ่งจากการไปเที่ยวด้วยกัน วิธีการเสริมดวง ไหว้พระพิฆเนศ เอาตุ๊กตาที่เป็นหนูไปถวายท่าน พร้อมขนมหวาน แล้วขอพรเรื่องของความรัก การงาน สิ่งที่อยากได้ ปีนักษัตริย์ไหนต้องระวัง ปีฉลูต้องระวังในเรื่องของผู้ใหญ่ อาจจะเจ็บป่วยถึงขั้นเสียชีวิตได้ จำเป็นที่ต้องพาไปทำบุญ สวดมนต์ กรวดน้ำ เพื่อให้มีปาฏิหาริย์ ปล่อยปลาดุกเก้าหรือสิบเก้าตัว หรือปลาหมอ ห้าหรือสิบห้าตัว แล้วกรวดน้ำ เทน้ำลงดิน ส่วนคนที่ไม่มีญาติผู้ใหญ่ ให้ระวังในเรื่องของกระดูกพรุนหรือเรื่องของกรดที่กัดกระเพาะ ปีมะเสง ระวังในเรื่องของการโดนโกงหรือมีคนมายืมเงิน เสียเงินจากคนที่ไว้ใจ ให้หยุดจากการลงทุนหรือช่วยเหลือคน เพราะจะไม่ได้เงินกลับมาในช่วงเดือนนี้ วิธีแก้ ไหว้พระศิวะ พระแม่กาลี ท่านยม ปีวอก ระวังในเรื่องของการขับรถเดินทางไกล อาจจะไม่ได้ขับรถเอง แต่จะเกิดจากคนขับรถหลับในทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ วิธีแก้ ไหว้ท่านยม สวดคาถา ปะโตเมตัง เก้าจบ ก่อนออกจากบ้าน ขอให้ท่านคุ้มครอง